สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2021 เราจะพาทุกคนไปดูจุดดูเครื่องบินครับ ที่อยู่ชั้นบนสุดของสนามบินสุวรรณภูมิเลย เราตรงไปที่ Row R กับ Row S เลยนะครับ เราตรงไปเรื่อยๆ จะเห็นว่ามีป้ายที่เขียนว่า Airline Passenger Service Center อยู่ข้างบนอยู่นะฮะ เราจะตรงขึ้นไปตรงนั้น จริงๆ ตรงนี้ก็จะมีทั้งศูนย์บริการผู้โดยสารสายการบินด้วย แล้วก็บริเวณดูเครื่องบินด้วย อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ข้างล่างบันไดเลื่อนก็จะมีร้านขายยาอยู่เป็นจุดที่สังเกตได้นะครับ เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ หรือเดินขึ้นลิฟต์ก็ได้ครับ ไปชั้น 6 ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านบนของอาคารผู้โดยสารขาออกครับ มีทั้งฝั่งโรคิว ฝั่งตะวันตกตะวันออก แล้วก็จะเห็นมุมอาคารผู้โดยสารขาออกที่กว้างมากขึ้นชัดขึ้น ตรงนี้จะเป็นชั้น 6 ครับ Airline Passenger Service Center มาถึงปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ แต่ทีนี้เราจะขึ้นไปดูเครื่องบินก่อน แล้วก็ขึ้นทางลาดครับ ไปชั้น 7 ที่เป็นบริเวณดูเครื่องบิน ตรงนี้เลื่อนรถเข็นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นทางลาดก็ขึ้นสะดวกได้เหมือนกัน แล้วก็ค่อยเดินขึ้นตรงเข้าไปเลยครับ ใช้เวลาไม่นานก็จะถึงชั้น 7 นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นบริเวณดูเครื่องบินของสนามบินสุวรรณภูมิครับ อาจจะไม่กว้างมาก มุมก็อาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นเครื่องบินที่จอดรอบริเวณเกตนะครับ ไกลๆก็จะเห็นอาคารเทียบเครื่องบินรอง SZ1 นะครับ ด้านขวาก็เป็นปีกด้านทิศตะวันตกครับ เห็นแบบไกลๆหน่อย ด้านซ้ายก็จะเป็นปีกด้านทิศตะวันออกครับ ตรงกลางก็จะเป็นอาคารที่ทำเกี่ยวกับกระเป๋าครับ ขนส่งกระเป๋า ตรงนี้นอกจากดูเครื่องบินแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มานั่งพักผ่อนดูวิวตอนช่วงเที่ยงช่วงพักได้ครับ เดี๋ยวพาลงจากชั้น 7 ไปชั้น 6 ดีกว่า ชั้น 6 จะเป็นจุดที่คิดว่าน่าจะมองเห็นเครื่องบินได้ชัดกว่า ระหว่างทางเมื่อลงมาเราก็จะสามารถดูวิวด้านบนของอาคารผู้โดยสารขาออกได้ดีเหมือนกันฮะ เราเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินทางลาดมาแล้วเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายครับ ตรงนี้พอตรงไปก็จะมีกระจกเป็นแผ่นแบบ ใหญ่ๆดูง่าย แล้วก็เหมือนจะเห็นชัดกว่านะ ข้างขวาก็จะเป็นปีกด้านทิศตะวันตกนะครับ มีเครื่องบินไม่ค่อยมีเครื่องบินรอเท่าไหร่ในช่วงนี้ ตรงกลางก็จะเป็นอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1หรือ Z1 นะครับ เห็นแบบไกลๆอยู่ อาคารก็ ตอนนี้เท่าที่ดูก็น่าจะใกล้เสร็จสมบูรณ์พอสมควรนะครับ น่าจะรอเปิดใช้อยู่ อาจจะ เหลือตกแต่งหรือดูงานระบบข้างในคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ หลังโควิดอาจจะได้เปิดใช้ เราเดินเลี้ยวซ้ายตรงไปก็จะเห็นปีกด้านทิศตะวันออกเหมือนกันครับ ตรงนี้จะเป็นมุมที่มองมาจากข้างล่างชั้น2เลยครับ จะเห็นว่าชั้น6นี้น่าจะมองเห็นเครื่องบินกับเห็นอาคารได้ชัดกว่า ด้านขวาก็เป็นปีกด้านทิศตะวันตกนะครับ เหมือนจะมีเครื่องบินมารอ standby ที่ gate อยู่ ด้านซ้ายก็จะเป็นปีกด้านทิศตะวันออกก็จะมีเครื่องบินการบินไทยอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่แน่ใจรอเดินทางออกอยู่หรือเปล่า จากมุมนี้จะเห็นอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1หรือ Z1 เนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากครับจาก terminal ที่เราอยู่ ตรงนี้จะเป็นอาคารของสายการบินอย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้มีเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์กำลังเคลื่อนตัวออกมา จากทางปีกด้านทิศตะวันตกครับ ช่วงนี้มีสายการบินที่บินต่างประเทศก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ มีเครื่องบินเข้ามาจากด้านซ้ายด้วยนะครับ ถ้าเป็นปกติก็จะมีเครื่องบินที่เคลื่อนตัวแบบนี้เข้าเข้าออกนี่ค่อนข้างเยอะ ด้านขวาก็จะมีเครื่องบินจาก British Airlines นะครับกำลังเดินผ่านเข้ามา น่าจะเคลื่อนไปรันเวย์นะครับฝั่งซ้าย อาคาร Z1 นะครับ การเดินทางไปก็คือต้องใช้เป็นรถไฟอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดใช้ในตอนนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์เดินเคลื่อนตัวไปทางซ้ายด้วยครับ น่าจะเข้าไปที่รันเวย์ ค่อนข้างน้อยครับ เครื่องบินที่เดินทางออกและเดินทางเข้าช่วงนี้แทบไม่มีเนื่องจากมาตรการโควิดนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 ก็จะเป็น Airline Passenger Service Center นะครับของหลายสายการบินเลยครับ อย่างที่เห็นตามภาพมีหลายสายการบินเกือบทุกสายการบินก็จะมีออฟฟิศอยู่ข้างบนครับ หากใครต้องการติดต่อก็มาติดต่อข้างบนได้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเราก็จะเลือกลงเป็นลิฟต์ก็ได้หรือลงเป็นบันไดเลื่อนก็ได้ครับ ถ้าลงเป็นบันไดเลื่อนเราก็จะเห็นวิวของอาคารผู้โดยสารขาออกหลายๆมุมเหมือนกันเดินลงมาเราก็จะเจอ Row R กับ Row S นะครับ ตรงนี้เลยตรงจุดที่เราขึ้น ข้างบนมองขึ้นไปก็จะเห็นเป็นอาคารดูเครื่องบิน ในภาพรวมก็จะมีประมาณนี้ครับ ทุกคนสามารถขึ้นมาดูเครื่องบินกับวิวสวยๆได้ฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ขอบคุณสำหรับที่รับชม แล้วก็หากใครชอบคลิปก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ